หนูใส่คนละอัน ให้หนู ว้าว น้องเพชรใส่สวยอ่ะ ว้าว น้องเพชรใส่ได้
ไม่ได้ ใส่พ่อ
อ๋อ ไหน ไหน ไหน
ใส่ผิดข้าง
ถูกแล้ว ถูกข้างแล้ว เอาใส่เข้าไป ดูน้องเพชร ดูน้องเพชรถูกข้างด้วยอ่ะ น้องเพชรเก่งมาก เอาพี่พลอยใส่เป็นไหม โอ้โห โอ้โห มีการดึงสายขึ้นด้วยอ่ะ อ่ะ ใส่ ใส่ อ่ะ ดึงสายขึ้น
เหนื่อยมาก
อ้าว โอ้โห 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 มีการจุ๊บด้วย ไหนดูสิ ไปเลยค่ะ
โอ้ย เปียกครับผม
โอ้ย เอาไปเก็บค่ะ เอาไปเก็บค่ะ เอาไปเก็บก่อนแล้วเอาคู่ใหม่มา หนูเอาไปเก็บก่อนได้ไหม
อันไหน อันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
อันนี้
เอา
สวย
อันนี้ของใคร
ว้าว สวยแม่
อันนี้ของใครลูก
หนูใส่ให้ ไป หนูใส่ให้
อ๋อ อย่าไปแย่งกันสิลูก ไม่เอา ไม่นะ น้องเพชร เอาไปเก็บด้วย อย่าเอาออกมาเยอะขนาดนี้ลูก อ่ะ ดูพี่พลอย โอ้โห โอ้โห จ๋า เออ หนูใส่คู่นี้ หนูชอบคู่นี้เหรอลูก เอา เอา บายบาย เดินบายบาย นางงามที่นางงามเดินยังไง นางสาวไทยเดินยังไงนะ
โอ้ย อันเนี้ย
อันเนี้ยเอาใส่ให้แม่ก่อน โอ้โห
อันเนี้ย
อันเนี้ยหนูเอาออกเหรอ อุ้ย ดูน้องเพชร ดูน้องเพชร น้องเพชรไปแล้ว <laughs> น้องเพชรไปแล้ว เออน่ะ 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 เออ ใส่รองเท้าแม่
ใส่รองเท้าพ่อ
ไหนหนูใส่รองเท้าพ่อเหรอ เอาเดิน เดิน เดิน เดินดิ เดินหน่อยดิ เออ
โอ้ย ใส่รองเท้าแม่ดีกว่า
เอาไปเก็บเลยนะ ผิดข้างค่ะ ผิดข้าง ใส่ข้างนี้แหละ น่ะ เห็นไหม น่ะ เห็นไหม อ่ะ อ่ะ จ๋า มาแล้ว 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 แต่ โอเค นางแบบน้อย สวัสดีค่ะ คุณชา
ไม่ได้ ของพ่อ
งามหลาย
ไม่ช่วย
ของพ่อช่วยจริงๆ
ไม่ได้ ใส่อันนี้ก่อนนะ
ใส่อันไหนก่อน
ใส่อันนี้ก่อนนะ
จ้า ได้ค่ะ อันนี้ไม้จิ้มฟันยายค่ะลูก
เอา
ข่อยบ่ทันได้กินข้าวง่ายอยู่แต่มื้อเช้า
แม่
ข่อยกินข้าวบ่ลงลูกเป็นไข้ <laughs> จ๋า
แม่จ๋า ใคร แดน
จ๋าโอ้โห
เพมันติดบัว
โอ้ โอ้ยมีบอยล้ม
น้องให้เดี๋ยว
โอ้ยน้องเพชรล้ม
ไม่นมละ
ป้าบิวบอกว่าหายหรือยังจ้าหลานป้าหายแล้ว
เรียกมา เปลี่ยนเปลี่ยน
หายแล้วแต่ว่ามีไข้ต่ำๆจ้า
เปลี่ยน แดนนมเปลี่ยน
หนูเปี้ยนเหรอลูกอ๋อเช็ดมือค่ะเช็ดมือเดี๋ยวยายจับดูสิโอเคใกล้จะเป็นปกติแล้วค่ะป้าบิว
แม่หนู ค่ะ
น่าจะได้กินยาอีกสักครั้งหนึ่งก็น่าจะหายแล้ว
ไม่ใช่ใส่รองเท้าพ่อ
ขอบคุณนะคะที่ปั่นวิวให้เพลงแม่แอน
ถ้าเจนใส่รองเท้าพ่อ
จ๋าวันนี้เพลงอะไรนะ
ถ้าเจนใส่รองเท้าพ่อ
อ๋อยายใส่ไม่ได้มันหลวม ของหนูใส่ได้ไหม
เย้
เย่เย่
ใช่กว่า
เพลงแม่เพลงอะไรนะ โอ้ทีเฉิบโอ้ยทีเฉิบอีกแล้ว
ไอที่ไอที่ชมหน่อยไอที่ชมหน่อย
อ๋อจะปั่นวิวให้แม่แล้ว โอ้ยทีเฉิบอีกแล้วตาเล่ลงเมื่อกี้นี่น่าจะแดงนะเพราะว่าเพลงมีลิขสิทธิ์ ก็ตาเล่ก็เลยลบ เต้นดูเพลงแม่
ของเราแต่ดีกว่า
มีสองเครื่องปั่นไปด้วยค่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ คุณน้ำพัด
แม่จ๋าดูที่ของแม่แตน
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณปิ
แม่แตนดูที่ของแม่แตนนะแม่แตนแม่แตนของแม่แตน
ยนุชนะคะ จ๋า เนอะอ๋อนี่ใช่ของยายแตนนี่ญาติติ๋มให้ยายแตนเนี่ย
เป็นใส่รองเท้าคู่เล็กไหม
ลูกเล็กใส่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมไปใส่คู่เล็กก่อนนะ
เจ้าว่าหัวเขาเพราะข่อยว่าคู่นี่ไงข่อยใส่บ่ได้เขามาบอกให้ค่อยใส่รองเท้าคู่เล็ก
เอา
โอ้ยสมองอีหลี
เราไม่ได้จะขอเรียกกูพี่
ขอบคุณค่ะ คนเราก็อย่างนี้แหละค่ะ ร่างกายคนเราก็มีเจ็บ เกิดแก่เจ็บตาย ยายใส่รองเท้ายายติ๋มได้ เห็นไหม ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยายใส่ด้วยนะ โอ้ มายายใส่ก่อน ยายใส่คู่เล็กใช่ไหมลูก
คู่ไหนคืออันเนี้ย
อันนี้ที่คู่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่คู่ไหนคะ
จ๋า ให้ยายใส่คู่ไหนลูกให้ยายใส่คู่ไหนน้องเพชร
ใส่ไปนี่
โอ้โห
ใส่เสื้ออันนี้
ตอนนี้ขนรองเท้าออกมาแล้วเหรอ
ถอดเท้าถอดเท้า ถอดเท้าแล้ว
เอาให้ยายถอดเหรอ ให้ยายใส่คู่ไหน
ใครคืออันนี้
โอ้ยใส่คู่นี้เอาหนูวางยายายเหรอเนี่ย เอาอะไรใส่รองเท้ายายเนี่ย
อาจารย์
ฮะ
มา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 
โอ้ยเดี๋ยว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 
ตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายใส่ด้วยก่อน
เล็กใช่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 
เดี๋ยวยายใส่ด้วยก่อน อุ๊บ
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะพาเขาเก็บแล้วตอนนี้โอ้ไม่ไหวแล้วปวดท้องเข้าห้องน้ำ